ตอนที่ 27 สถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในชุมชน เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ในวันนี้มีดิฉันอัศรารัตการันมาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะนี่เธออิตาลีจากชุมชนบ้านบุเกตตำบลบางงอยซีเนอำเภอยะหาจังหวัดยะลา
คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กับเรื่องราวที่น่าสนใจของชุมชนบ้านบูเกะตำบลบางงอยซีแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาซึ่งเป็นชุมชนต้นแบบด้านการพัฒนาของจังหวัดยะลาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องว่ามีผลต่อการประกอบอาชีพของคนในชุมชนอย่างไรและเราจะก้าวข้ามภาวะยากลำบากนี้ได้อย่างไรค่ะกานิดอคะกานิดอคิดว่าสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพหรือว่าการทำมาหากินของคนในชุมชนบ้านบูเกะยังไงบ้างคะ
ก็ในด้านกรีดยางนะเวลากรีดยางจากเมื่อก่อนนี่เรากรีดยางตี 3ตี 4ก่อนที่สว่างนะคะ
ค่ะ
น้ำยางจะออกมา มากกว่าตอนเช้านะแต่ว่าในขณะนี้เราก็ปรับเปลี่ยนเป็นตอนเช้าตรงนี้ตอนเช้าก็ลดปริมาณนิดนึงตรงนี้นะคะ
อืม
ก็รายได้ตรงนั้นก็ลดลงตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตรงนั้นก็ถ้าสมมุติว่าเราจะไปกรีดยางอะไรเราต้องระวังตัวเรา เองคือ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ระวังตัวเราก็ไม่รู้จะออกไปยังไงคือรู้สึกกลัวบ้านไม่กลัวบ้านมันอยู่กลางๆไม่ทราบว่าจะโดนอะไรบ้างที่ออกไปในวันนี้แต่ว่าเราชาวบ้านต้องทำมาหากินทำอย่างไรก็ต้องอดทนอัลเลาะห์จะให้ยังไงก็เราต้องรับอดทนไว้ก่อนนะตรงนี้ค่ะสิ่งสำคัญที่สุดเราก็ต้องทำงานเพราะว่าเราจะเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวของเราแล้วก็ถ้าสถานการณ์เกิดมาแบบนี้ก็คิดว่ารายได้ของสมาชิกคนในชุมชนก็ลดลงแน่นอนค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะคุณสุรยาจามจุลีหัวหน้าโครงการวิจัยของเรานะคะได้ไปสัมภาษณ์คนในชุมชนมาบอกเล่าให้เราได้รับทราบค่ะถึงสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นว่าส่งผลกระทบอย่างไรต่อการประกอบอาชีพค่ะ
Pah berlaku dah dalam kampung kita ni, dalam tiga wilayah tu dah. เกิดเหตุการณ์ไม่สงบtu gapo kata hak jadi ผลกระทบ ke kesusah air kampung kita.
Kesusahan kampung nak timbul berlaku mari dalam tiga capak cawak ni. Buat kita jadi rak weng lek tulis ni ya. Nak pergi kerja pun buat ni nah. Kapal tu dah biasa pergi motor pukul 3 kena pergi pagi. Nak kerja pada tengah-tengah malam tak berani. Klik mari dulu pada masa lah tu. Kena beringat semua lah.
Belos di pemotong juga.
Ha, belah motong.
Dulu belum pada berlaku gitu baik motong pukul apa?
Oh, kadang-kadang pukul 3, pukul 2 malam. Kalau ni kena pergi pagi. Kadang-kadang puasa itu tak kena pergi. Puasa-puasa tak sedap tu, tak pergi. Ha, itu. Ya, ada
Lagi lewat sikit lah ni pukul berapa?
Lewat pukul 7 lagi.
Apa jadi hasil kita boleh pada motong tu sikit pada sedia lah.
Ha, selain dulu tak tahu boleh 1,000, lah ni tinggal 700, 800 gitu. Ha, tak boleh sepenuh pada dia dak. Kalau kita pergi pagi tu getah tubik sikit.
Orang kampung lain pun biasa ni juga deh.
Orang kampung lain supaya dia takut. Banyak kita takut tak tahu lek mana. Tak tahu lek orang demo ke kita tak tahu. Jadi nak ambil pay tak boleh. Masing-masing beringat itu. Ha.
Nak tanya tabelah tu nak ada ข้อเสนอก็ fikir gapo hok nak minta kepada lek KJA ke lek orang kampung kita nak wihit berlaku ni deh. ความไม่สงบtu dia beradu wiutik deh.
Lama ni nak wi apa kampung wisene le itu ni deh kita tahu kena wi lek pihak kerajaan tu เข้าถึงเข้าใจพัฒนาlah tu
Lek orang kampung sendiri.
Lek kampung sendiri pun kena faham juga. Tak boleh tengok ingin ha. Supaya moyak tu apa itu lah tu ni kita jangan faham kena berita mari kita kena pilih juga. Tak mati tak mati ha ya kena pilih gitu. Kena faham lek kita sendiri lah.
คุณผู้ฟังคะนั่นคือเสียงสัมภาษณ์คุณสุพงษ์ดอคาหรือแบเลาะผู้ที่มีอาชีพทำสวนยางเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและยังเป็นอสม.อีกด้วยค่ะแบเลาะบอกกับเราว่าเมื่อก่อนเกิดสถานการณ์สามารถออกไปกรีดยางได้ตั้งแต่ตี 3แต่พอมาเดี๋ยวนี้ต้องรอให้สว่างก่อนถึงออกไปได้น้ำยางที่ได้ก็น้อยลงทำให้รายได้ก็ลดลงตามมาด้วยค่ะจากเมื่อก่อนได้วันละ 1,000 บาทมาตอนนี้ได้ 700 ถึง 800 บาทค่ะแบเลาะอยากให้ทางหน่วยงานรัฐเข้าใจเข้าถึงและเข้ามาช่วยพัฒนาส่วนชาวบ้านเองก็อย่าหูเบาหลงเชื่อข่าวลือค่ะกานิดอคะแล้วคนในชุมชนส่วนใหญ่เป็นเหมือนแบลล้อไหมคะต้องออกมากรีดยางตอนสายอะค่ะ
ก็เหมือนกันหมดเลยค่ะ
ค่ะกานิดอคะเท่าที่อัศราได้ลงไปเก็บข้อมูลวิจัยที่บ้านบูเกะนะคะทำให้ทราบว่าเมื่อต้องออกไปกรีดยางสายนะคะก็ทำให้ได้น้ำยางที่ไม่มีคุณภาพนะคะหรือว่าคุณภาพต่ำไม่สามารถนำมาทำยางแผ่นได้ทำได้แต่ขี้ยางเท่านั้นแล้วคนในชุมชนบ้านบูเกะก็มีอาชีพทำสวนยางเป็นอาชีพหลักด้วยสิคะอย่างครอบครัวกานิดอเนี่ยมีอาชีพกรีดยางไหมคะ
มีค่ะกรีดยางด้วยค่ะ
ค่ะใครเป็นคนไปกรีดคะ
สามีค่ะ
ค่ะแล้วต้องออกไปตอนกี่โมงคะ
ต้องออกไป7 โมง 7 โมงเช้าค่ะพอสว่างค่ะ
7 โมงเลยนะคะต้องให้สว่างก่อนนะคะแล้วสามีกานิดอกลัวไหมคะ
ให้สว่างก่อน ก็ถ้ากลัวก็บอกว่ากลัวแต่ว่าต้องไป เพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำอยู่ประจำวันของเราอยู่แล้ว รู้สึกว่าขณะนี้ก็มีการระแวงกันนิดนึง พอคนแปลกหน้าเข้ามาแล้วก็หยุดไปกรีดยางนะต้องระวังตัวเอง แล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราก็ต้องช่วยตัวเองตรงนี้
ค่ะกานิดอคะแล้วที่บูเกะเนี่ยมีคนถูกยิงตอนไปกรีดยางบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีโชคดีนะคะที่ไม่มีแสดงว่าอาชีพนี้ยังคงปลอดภัยอยู่นะคะ
ไม่มี ค่ะ
กานิดอคะแล้วเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นที่บ้านบูเกะในรอบ6ปีที่ผ่านมานี้นะคะตั้งแต่ปี47มามีเหตุการณ์อะไรบ้างคะ
ค่ะมี ในตำบลบางงวยซิเนก็มีการยิงอสนะคะ2คนนะคะตรงนี้แล้วก็
ค่ะ
วางระเบิดใต้สะพานนะคะ 2-3 ครั้งนะคะเผาโรงงานของกลุ่มและเผา อบต.1 ครั้งค่ะตรงนี้ค่ะแล้วก็ ยิงคนที่จะไปทำงานในวันศุกร์นะคะมาจากตำบลบาโรกนะคะ1คนค่ะแล้วก็
ค่ะ
ยิงรถนักเรียนนะคะ1ครั้งนะคะแล้วก็เผาโรงงานของกลุ่ม1ครั้งค่ะตรงนี้ค่ะที่เกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เหมือนกัน
ก็หลายเหตุการณ์เหมือนกันนะคะ แล้วเมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้แล้วคนในชุมชนมีแนวคิดแล้วก็มีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาจากเหตุการณ์ความไม่สงบยังไงบ้างคะ
ก็ตรงนี้ชุมชนดูแลตัวเองค่ะเพราะว่ามีการวางแผนมีการร่วมกันคิดระหว่างแกนนำกับผู้นำมาตรงนี้ต้องระวังตัวเองแล้วก็เฝ้าระวังในชุมชนของเราถ้าคนแปลกหน้าเข้ามาเราก็ต้องบอกให้ผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอส.หรือว่าอะไรก็ตามที่เราบอกว่าคนแปลกหน้าเข้ามานะต้องระวังตัวแล้วก็ช่วยกันทุกๆฝ่ายตรงนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องมีกิจกรรมค่ะมีกิจกรรมอบรมและก็ สารเสวนายาวต่อเนื่องเพื่อขวางความลานใจให้กับคนในชุมชนที่กลัวที่ระแวงออกมาตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีการศึกษาดูงานค่ะศึกษาดูงานจากที่อื่นนะคะจากที่อื่นที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็กลับมาพัฒนาในชุมชนของเราคืออยากให้สร้างความลานใจให้กับคนในชุมชนอยู่ระดับปกติตรงนี้ให้ได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะเราไปฟังอีกเสียงหนึ่งค่ะคุณไซนับลือบานะผู้หญิงจากชุมชนบ้านบูเกะพูดถึงสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นค่ะ
เหตุการณ์ที่ไม่สงบวันนี้เนี่ยเราคิดว่าจะช่วยจะฝากจะบอกหรือว่าจะช่วยทำให้เหตุการณ์มันสงบลงได้ยังไงบ้างคะ
รัฐบาลดูแลให้ลึกซึ้งกว่านี้อีกพยายามแก้ไขให้ดีกว่านี้
แล้วประชาชนจะต้องทำไงบ้างเพื่อช่วยกันให้เหตุการณ์สงบ
ต้องช่วยกันดูแลด้วยช่วยกันตั้งหน้าตั้งตาดูแลสิ่งที่ไม่ดีช่วยแก้ไขด้วยให้ดี
คุณผู้ฟังคะ นั่นคือเสียงของคุณสุรยา จามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยของเรา ที่ได้ไปสัมภาษณ์คุณไซนับ ผู้หญิงจากชุมชนบ้านบูเกะค่ะ คุณไซนับมีอาชีพขายข้าวยำค่ะ แล้วก็ยังเป็นอาสาสมัครให้แก่ชุมชนอีกด้วย เธอบอกว่าฝากทางรัฐบาลให้พยายามแก้ไขสถานการณ์ให้ดีกว่านี้ ส่วนประชาชนเองก็ต้องช่วยกันดูแลสิ่งที่ไม่ดีให้ดีขึ้นด้วยค่ะ กานิดอคะ และจากการที่เราได้ฟังสองเสียงที่ผ่านมานะคะ ทำให้เราทราบว่าแม้เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร ชีวิตในชุมชนยังคงต้องดำเนินต่อไปค่ะ เพราะทุกคนต่างก็ต้องมีรายได้เพื่อเลี้ยงตัวเองและครอบครัวนะคะ กานิดอคิดว่าคนในชุมชนบ้านบูเกะเนี่ยส่วนใหญ่มีการปรับตัวอย่างไรคะ เพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ได้ในภาวะที่ยากลำบากอย่างนี้ เพราะคนเรายังต้องกินต้องใช้นะคะ เราจะปรับตัวอย่างไรคะ
ที่หนึ่งก็ต้องเข้าร่วมเป็นกลุ่ม แล้วก็สามารถที่จะเป็นสื่อในการทำงานของเรา ก็ฟังฝ่ายรัฐมั่งฝ่ายทำชุมชนมั่งแล้วก็ตรงนี้ก็คิดว่าถ้าเราจะแก้จุดนี้ได้คือต้องมาคิดแล้วก็วางแผนงานแต่ละฝ่ายตรงนี้นะคะ อย่างเช่นการเชื่อมโยงระหว่างภาครัฐและก็ภาคประชาชนตรงนี้ให้ได้ ถ้าสมมุติว่าเราเชื่อมโยงตรงนี้ไม่ได้คือทุกคนนะคะกลัวไม่ทราบว่าตัวอะไรที่เกิดขึ้นฝ่ายรัฐหรือว่าฝ่ายไหนกันแน่ที่สร้างสถานการณ์แบบนี้ให้เกิดขึ้น สิ่งที่กลัวที่สุดคือเขากลัวทหารที่อยู่ในชุมชนนะก่อนแรกนะทหารที่อยู่ในชุมชนนะมาแบบจากที่ผ่านมาสมัย6 ปีที่ผ่านมาก็ไม่มีทหารไม่มีปืนแบบนี้ พอมาแบบนี้ก็แปลกหน้าเข้ามา คนในชุมชนก็กลัว บางครั้งอ่ะทหารที่เข้ามาแล้วก็การสื่อสารพูดภาษาก็ไม่สอดคล้องกับท้องถิ่นของเรา เราให้ทหารก่อนที่จะมาอยู่ที่ชุมชนของเราให้ฝึกให้ไปเรียนที่กศน.ก่อน เพราะว่าภาษาเนี่ยทางนี้ไม่ทราบว่าเขาว่าอะไร ทางนู้นก็ไม่ทราบว่าว่าอะไร ทางนี้พูดภาษาไทย ทางนู้นพูดภาษามาลายู แล้วก็พอนานๆเห็นทหารแล้วก็หนี ทหารก็บอกว่าเออใช่แล้วผู้ก่อการร้าย แต่ว่าพวกชาวบ้านเนี่ยหนีกลัวทหารที่ถือปืนมาเขาบอกว่านี่แหละสาเหตุนี้แหละค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะทั้งหมดที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้คุณผู้ฟังเห็นว่าสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อเรื่องอาชีพและรายได้ค่ะ อีกทั้งความมั่นคงในชีวิตและครอบครัวก็สั่นคลอนนะคะ เราทุกฝ่ายจึงต้องช่วยกันค่ะ อย่างที่กานิดอบอกนะคะ ร่วมกันคิดและวางแผนร่วมกันทั้งจากฝ่ายรัฐและประชาชน เพื่อนำไปสู่การหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในตอนต่อไป คุณโสรยา จามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยของเรา จะสัมภาษณ์กานิเดาะถึงเรื่องบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปของกานิเดาะค่ะ ว่าก่อนที่จะมาทำงานอาสาช่วยเหลือชุมชนมากมาย จนมีโล่รางวัล ใบประกาศเป็นเครื่องการันตีผลงาน ที่ทำงานเพื่อพัฒนาชุมชน 100 กว่ารางวัลนั้น ในอดีต กานิเดาะเคยทำอะไรมาก่อน และกว่าจะมาถึงวันนี้ต้องก้าวข้ามอุปสรรคอะไรมาบ้างค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรา รัตการัน และกานิเดาะ อีแตแล นักวิจัยจากชุมชนบ้านบูเก๊ะ ตำบลบะงอยซีแน อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 073 336 490 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้